Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară. Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban. Sunt inutile tine, numai tu știi, viața mea are pile, pile. În Jamaica sau în Chile, Chile, inima face bom, bom numai pentru tine.
สวัสดีครับ พบกับผม Nuylpk นะครับ วันนี้ผมจะเสนอเมนูแกงเห็ดถอบ หรือแกงเห็ดเผาะนะครับ ใส่ยอดมะขาม แกงเมืองๆ นะครับ นะครับ ยอดมะขามนะครับ แล้วก็ขาดบ่ได้นะครับ ก้านอีรอกของเฮานะครับ นี่ครับ หรือบ้านผมฮ้องก้าน ดอกก้านนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ขาดบ่ได้เลยนะครับ นี่ครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาทำวิธีการทำด้วยกันนะครับ ไปครับ นะครับ พริกแกงตี้เฮาต๋ำนี่ครับนะ อันนี้อย่างครับ หอมกระเทียมขาวเนาะ กระเทียมขาว ใส่พริกแห้งนะครับ พริกแห้งสี พริกแห้งนะ พริกขี้แด่นะครับ พริกแห้งนะครับ ต๋ำโขลกมันละเอียดนะครับ มีสองอย่างนะครับ พริกแกงอะ ใส่สองอย่างตะกะ
ฮากะปิ
อ๋อ ข้างฮากะปิเนาะ นี่ต๋ำหื้อมันปอหื้อปอดีก่อนนี้เนาะ นี่ครับ เราจะโขลกกระเทียมกับพริกแห้งให้เข้ากันนะครับ
ต้มเผ็ด
นี่ครับ ครับ โขลกไปเรื่อยๆ นะครับ อ๋อ ใส่กะปิประมาณนี้ครับเนาะ อันนี้กะปิครับเนาะ อ๋อ ใส่ฮา ใส่ปลาร้าด้วยนะครับ นี่ครับ ปลาร้าของเรานะครับ นี่กะปินะครับ เนี่ยครับ กะปิของเรานะครับ นี่ครับ สองปากหน่อยนะครับ ฮาเราบ่ใส่ได้ครับ ฮา อ๋อ ขอดูฮาของคนตังเมืองนะครับ โอ้ นี่ครับ ปลาฮานะครับ เป๋นตั๋วเป๋นตั๋วนะครับ นี่ครับ ใส่ปลาฮานะ หอมแดงใส่ครับ หอมแดงบ่ใส่เนาะ นี่ครับ ต๋ำเข้ากั๋นครับ เตี้ยครับ หมดกั๋นนะ โอ้ ครับ เน้นนะครับ ย้ำนะครับ มีพริกนะครับ หอมขาว กระเทียมขาวนะครับ ปลาฮ้ากะปินะครับ แค่นั้นนะครับ พริกแกงมีแค่นี้ครับ ต๋ำละเอียดก็จบแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำต่อไปนะครับ ครับผม ต้มน้ำให้เดือดๆ แล้วก็เอาพริกแกงใส่ก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ต้มน้ำเดือดแล้วพริกแกงก็ใส่ไว้นะครับ นะครับ ปรุงเลยครับ นะครับ ใส่
ใส่ชูรส ชูรส 7 จ๊อน
ใส่ชูรสเกือบเกิ่งปากนะครับ ใส่ชูรสเหียน้อยครับเนาะ รสดีใส่ครับ
ใส่
รสดีบ่ใส่เนาะ นะครับ ต้มน้ำละไว้นะครับ ช่วงตี้มันว่างตี้เฮา เดี๋ยวเฮาจะไปปอกเปลือกดอกก้านนะครับ ช่วงตี้รอนะครับ ต้มน้ำละไว้เลยนะครับ เพื่อปอกดอกก้านแล้วเสร็จจั๊บพอดีครับ เห็ดถอบเข้าใส่นะครับ นี่ครับ เห็ดถอบใส่ละไว้เลยนะครับ ต้มอุ่นไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ วิธีการปอกอีรอกนะครับ เฮาจะห้ามล้างนะครับ เพราะว่าอีรอกนี่ตั้งตี้เป๋นทราย เฮาตัดขว้างนะครับ เฮาจะปอกแบบห้ามล้างนะครับ ถ้าล้างแล้วมันคันนะครับ นี่ครับ ตัดส่วนตี้แก่ออกนะครับ นะครับ มันมีนะครับ ปอกอีรอกนะครับ นี่ครับ แต่ห้ามล้างนะครับ ทักษะสูตรของผมเขาห้ามล้างนะครับ ครับ ปอกใยออกนะครับ นี่ครับ ตัดเอาส่วนที่แก่ออกครับเนาะ นะครับ เป๋นอันเสร็จนะครับ ปอกไปเรื่อยๆ นะครับ นะครับ มันมีง่าย แยกแบบง่ายๆ นะครับ ใผก็ทำได้นะครับ แกงเห็ดถอบแบบเมืองๆ นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ครับผม ก็นะครับ ยอดมะขามงามๆ นะครับ เอาใส่ให้มันส้มนะครับ ส้มหวานมันนะครับ นะครับ ดอกก้านที่เราได้มานะครับ ปอกได้ประมาณนี้ครับ นะครับ ดูน้ำนะครับ นี่ครับ แห้งประมาณนี้ เอาดอกก้านเข้าใส่นะครับ เอาครับ ใส่แล้วครับ นี่นะครับ
จะกลน
ครับ ห้ามกลนนะครับ ละไว้นะครับ รอจ๋นเปื่อย ปอหื้อปอดีแล้ว เฮาก็เอายอดมะขามเข้าใส่นะครับ ครับ ปิดหม้อไว้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ตอนนี้เฮาก็รอแค่ดอกก้านเปื่อยนะครับ ดอกก้านเปื่อยแล้วก็ใส่ยอดมะขามคือจบเลยนะครับ ขอกิ๋นลำๆ นะครับ เมินได้กิ๋นเตื้อนะครับเนาะ เห็ดถอบ ปี๋ไหนมีเตื้อนะครับ เห็ดถอบหรือเห็ดเผาะนะครับ แถวบ้านเฮากำลังออกนะครับ นี่ครับ ขาดบ่ได้ครับ เฮาใส่ยอดมะขามลงไปนะครับ อยากตี้ดอกก้านเฮาเปื่อยได้ตี้นะครับ นี่ครับ เราโกนนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ เพิ่มความส้มลงไปนะครับ รสแซ่บนัวเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับ เดี๋ยวสักกำเฮาก็จะปอแล้วนะครับ เฮาไปปดหม้อนะครับ ครับผม เดี๋ยวอย่างใดมากิ๋นด้วยกั๋นนะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ ปี๋ไหนมีเตื้อนะครับ ครับผม ไปครับ นี่ครับ หลังจากเฮาแกงเรียบร้อยนะ โอ้โห สีสันน่าทานครับ ครับ ดอกก้านนะครับ ดอกของมันนะครับ เหมาะหวานอ่อนเลยครับ นี่ครับ เห็ดถอบอ่อนๆ ของปี๋แรกนะครับ นี่ครับ ครับผม มากิ๋นด้วยกั๋นนะครับ ได้ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ ลุงป้าน้าอาทุกท่านกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ คลิปต่อๆ ไปนะครับ นี่ครับ